และอีกหนึ่งท่านที่ต้องส่งกำลังใจไปเนี่ยก็คือคุณนิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดาค่ะ อดีตนักแสดงชื่อดังเลยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยไปป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่อง ป่วยมาหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะ และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณนิ้งเนี่ยเธอมีการโพสต์ข้อความนะคะ บอกว่าถ่ายเป็นเลือด แล้วก็ต้องเข้าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ แล้วพร้อมกันนี้นะคุณนิ้งก็บอกว่าเริ่มจะท้อและเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วด้วยซึ่งคุณนิ้งไปโพสต์ภาพตัวเองเนี่ยนอนอยู่บนเตียงนะคะที่โรงพยาบาลศิริราช พร้อมกับข้อความว่าฉลองครบรอบหนึ่งปีในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตัวคุณนิ้งเองนะคะถ่ายเป็นเลือดตั้งแต่ สี่ทุ่มของวันที่ สิบ กรกฎาคม พอมาตรวจปุ๊บก็พบว่าค่าเลือดเนี่ยตกเร็วมาก และก็หลังจากเช็คค่าความเข้มข้นของเลือด ก็ต้องรับเลือดแดงไปสองถุง และพลาสมาอีกสองถุง เจ้าตัวบ่นเริ่มจะเบื่อเริ่มจะท้อเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะหลังจากที่คุณนิ้งโพสต์ข้อความออกมาก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจมากมายเลยทีเดียว ไปทำความรู้จักกับโรคไขกระดูกบกพร่องกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม โรคนี้นะคะมันมีชื่อเรียกว่าไขกระดูกเสื่อมก็ได้ หรือว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า เอ็ม ดี เอส นะคะ เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติที่ขึ้นกับเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง จนไม่สามารถสร้างเซลล์เม็ดเลือดที่สมบูรณ์ได้เหมือนกับคนปกติ สาเหตุก็มาได้จากความผิดปกติความผิดปกติทางพันธุกรรมในร่างกายของตัวผู้ป่วยเอง หรือว่ามาจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษต่อเซลล์ต้นกำเนิด เช่นได้รับเคมีหรือว่ารังสีบำบัด รวมไปถึงรูปแบบการใช้ชีวิต เช่นการสูบบุหรี่ หรือว่าได้รับไวรัสบางชนิด สรุปแล้วก็คือโรคไขกระดูกบกพร่องเนี่ยเป็นโรคไม่ติดต่อ แต่ว่าสามารถติดทางพันธุกรรมได้ค่ะสำหรับวิธีป้องกันการเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องนะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงการทำงานที่ใช้สารเคมี หรือว่าสารกัมมันตรังสี อันเป็นผลต่อการเปลี่ยนแปลงเซลล์ต้นกำเนิดในระดับยีน แล้วก็ควรตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีอีกด้วยเพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ ใครที่เป็นโรคนี้สามารถสอบถามสิทธิการรักษากับโครงการบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่าบัตรทอง สิทธิรักษาประกันสังคม และสิทธิสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการไปตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านค่ะ
ครับนิวสิบแปดก็เป็นกำลังใจให้คุณนิ้งด้วยนะครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ